สวัสดีครับ ผม k bank proshop วันนี้ก็อยู่กับ Honda City นะครับ รุ่นท็อปปี สองพันสิบห้า นะฮะ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่น สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ เรียกว่า Full Option นะฮะ เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัย เรดาร์หน้า สี่ หลัง สี่ นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ติดไว้ก่อนหน้านี้ก็ยังโชว์ที่จอเหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะ ชัดเต็มตานะครับ จอใหญ่ กดที่ YouTube นะครับ ก็กดปุ๊บมาปั๊บนะครับ ลื่นไหลเร็วแรงนะครับ นี่แล้วก็ใส่ซิมเน็ตไว้นะครับ นี่นะครับ การทัชสกรีนนะครับ ทุกอย่าง ลากมาละ
อาการเอา
ไม่ต้องรอนานเห็นไหมค่รับ
ไว้แม ใจสั่น
แล้วก็ไปดูในส่วนของแอปนำทางนะครับ หรือว่า Google Map ตัวนี้ก็รองรับคำสั่งเสียงนะฮะ เดี๋ยวผมกดออกก่อนนะครับ เซ็นทรัลพระรามสอง เนี่ยนะครับ มาละเร็วนะครับ แล้วก็รองรับแอปนะครับ ฟังก์ชันอื่นๆอีกหลายแอปนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดเองได้เลยนะครับ การติดตั้งก็เป็นไปในรูปแบบปลั๊ก Y socket ตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการตัดสายนะฮะ ลูกค้าทางบ้านนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้นะครับ หรือไม่ก็เข้าไปเยี่ยมชมนะฮะได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ เครื่องเสียงรถยนต์ Kbank proshop นะฮะ พวก Netflix เนี่ยนะครับ ทุกอย่างนะครับ อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะฮะ ใช้งานได้หมด ส่วนวันนี้เองผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ